Okay, let's go.
บ้าง
ไอ้ไงไม่ได้ยิน
ดีดีมันมันมันตอบโจทย์ยังไงกับเราบ้าง
ตอบโจทย์กับครอบครัวที่มีลูกบ้าง
ตอบโจทย์อยู่แล้วค่ะ เพราะว่าเอ่อโรงพยาบาลสมิติเวชเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าปุ้ยกับกวินเนี่ยใช้บริการตั้งแต่ยังไม่มีลูก
อ่า
ก็คือไม่ว่าจะป่วยอะไร ถ้า
ค่ะ
ถ้าเราลองนอกใจไปตรงอื่นเนี่ย
เออ
เราจะไม่ค่อยหาย
ใช่ใช่ใช่
เหรอจริงเหรอ
เราไม่รู้ว่าเขาจ่ายยาแรงหรือยังไง แต่พอเรามาที่นี่มันหายจริงๆ
อ๋อ เออเออ
พอเรามีลูกเราก็อ่ะเลือกที่จะคลอดที่นี่ แล้วก็ดูแลฉีดวัคซีนหรือว่าอาการป่วยแม้กระทั่งช่วงที่โควิด ที่แบบหนักหนาสาหัสเนี่ยเราก็ให้ลูกรักษาที่นี่มันก็ เป็นเป็นเก็บมาทุกโรคแต่ก็รอด หมดเลย
เหมือนที่นี่ทำให้เราอุ่นใจใช่ไหม
อุ่นใจค่ะทั้งเออมันไม่ใช่แค่เรื่องของทีมแพทย์ที่เก่งการรักษาแต่ว่าการให้บริการอ่ะ มันทำให้เรารู้สึก safe อ่า เราเคยเดินเข้าไปที่เคาน์เตอร์แล้วเหรอห้องถัดไปอะไรอย่างเงี้ยไม่มีที่นี่แทบจะแบบว่าชีเสิร์ฟอ่า
เออเออ เออเมื่อสักครู่ได้ฟังบนเวทีแล้วเป็นยังไงบ้างอะคะ
เรา
ค่ะ
ได้ได้ฟัง
เมื่อสักครู่ได้ฟังบนเวทีแล้วเป็นยังไงบ้าง
ผู้บริหารพูดบนเวทีแล้วเป็นยังไงบ้าง เออ
รู้สึกว่าทันสมัยแล้วก็ตอบโจทย์สามอย่างที่เขาบอกว่าเข้ามามีพื้นที่สีเขียว
You sing a song?
รูปแบบโรงพยาบาลดูทันสมัย แล้วก็มีความเป็น modern ก็คือเรารู้สึกว่า เออ มันไม่ใช่ มันไม่ใช่เขาฟังจากความคิดตัวเองเขาฟังจากผู้รับบริการจริง ๆ ว่า เอ้ย ใช่ถูกต้องแบบนี้แหละ แล้วก็เรื่องของสีสันการตกแต่งทุกอย่างอ่ะ คือเด็กเข้ามาเราไม่รู้สึกกลัว อันนี้ก็คือการที่พาเด็กมาพบแพทย์มันเป็นอะไรที่ยากเนาะ ถ้าพ่อแม่พ่อแม่หลายคนจะรู้ แต่เขามาเขารู้สึกสนุก enjoy กับมัน แล้วก็รู้สึกว่าโอเคเขาไม่กลัวหมอไม่กลัวโรงพยาบาลอันเนี้ยคือดี
การเลือกโรงพยาบาลให้ลูกอะค่ะ เราคำนึงถึงอะไรเป็นอย่างแรกกับคุณพ่อก็ได้
การเลือกโรงพยาบาลให้ลูกคำนึงถึงอะไรเป็นอย่างแรกคะ
ก็ตอนแรกคิดว่าใกล้บ้านน่าจะดีสุด แต่จริงๆบ้านผมอยู่ราชพฤกษ์แต่ผมก็ต้องขับมาที่ศรีนครินทร์นี่แหละเพื่อจะเข้าโรงพยาบาลที่นี่อะครับใช่เพราะว่าที่ปุ้ยพูดตอนแรกว่าไม่หายสักทีอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเราได้เข้าโรงพยาบาลที่เนี่ยก็คือประมาณวันหนึ่งสองวันก็คือหายแล้วคือหมอสันนิษฐานถูกทุกครั้งเลยก็เลยแบบว่าไว้วางใจที่นี่ครับ
ฝากเชิญชวนค่ะ
อาฝากหน่อย
เชิญชวนหน่อย
สำหรับครอบครัวที่อยากให้อยากกำลังหาโรงพยาบาลเพื่อดูแลลูกๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะก็สำหรับครอบครัวที่มีน้องๆ หนูๆ นะคะ หรือว่าจะเป็นผู้ใหญ่ผู้สูงอายุก็ดีเนี่ย เราจะบอกเลยว่าการรักษาที่รวดเร็วแล้วก็แม่นยำเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญ ซึ่งก็เราก็ไว้วางใจสมิติเวชค่ะ
มีที่ว่าดีไหม
อ่ะอัปเดตคุณแม่ตอนนี้เห็นว่าหกเดือนแล้วใช่ไหมคะ
เฮ้ยเห็นไหม
ใช่ค่ะ
อาการเป็นยังไงบ้างมีพงมีแพ้เหมือนเดิมไหม
เอ่อท้องนี้จะบอกเลยว่าลูกสาวทำทำชีสุดๆ
อ่า
อาเจียนเวียนหัวคลื่นไส้ทุกอย่างก็คือปกติมันก็จะหายไปในเดือนที่สามเดือนที่สี่เนาะอาการแพ้ท้องแต่ของปุ้ยก็คือ จนถึงหกเดือนแล้วก็ยังมีอาการแพ้อยู่ค่ะ
เออเออเออมันมันมัน
แพ้หนักแพ้หนักกว่าท้องแรกไหมคะ
ได้ไปเลย
แพ้หนักกว่ามากของตอนที่ท้องไซอันก็จะอยู่ที่ประมาณสามเดือนแล้วก็จบ
ไม่เหรอ เออ
แต่อันนี้ก็คือมาเรื่อยๆใช
ตอนนี้ก็ยังมีอาการแพ้อยู่ไหม่
ก็ยังมีอาเจียนอยู่บ้างเป็นบางมื้อ
หรอ
ตอน
ค่ะ
เออเออ
ได้ได้ถามได้ได้
ค่ะตอนนี้หกเดือนครึ่งค่ะ
มันมันมันมีพฤติกรรมแปลกๆบ้างไหมอะปุ้ยแบบ
อาการแพ้ของเรา
เอออยากอยากกินหรือว่าอยากอะไรอย่างเงี้ย
รู้สึก รู้สึกเหวี่ยงวีน
อ่ะ
หรอ
รู้สึกว่าท้องนี้คืออารมณ์ผู้หญิงมาเต็มแบบ
เออ
เหวี่ยงวีนตอนที่เราท้องไซอันอะเราจะแบบว่ารู้สึกเย็น
ค่ะ
รู้สึกสงบ
เออ
ใครทำอะไรก็เออไม่เป็นไรปล่อยเขาไปอะไรอย่างเงี้ยแต่พอท้องนี้ปุ๊บมีข่าวอะไรใครโทรเมาช่ำเราแบบว่าเมาตลอดเวลาแล้วก็รู้สึกว่าตัวเอง
ค่ะ อ่าฮะ หรอ
come back ละ
อ่า
อ่าเหมือนวิญญาณหลุดออกจากร่างไปตอนไซอันแล้วตอนนี้กลับเข้าร่างมาแล้ว
แต่ว่าก็ไม่หยุดอัปเดตข่าวด้วยเหมือนกันไม่หยุดอัปเดตข่าวเหมือนกันใช่ไหม
ค่ะอะไร ไม่หยุดอัปเดตค่ะ
เออ
อัปเดตเสร็จโทรเมาต้องเมาเลย
เออ แต่ว่าคนก็เป็นคนรับมือโดนรับมือใช่ไหมกวินกับการแบบเหวี่ยงวีนของเขา
ครับ
เออ
รับ
รับมือยังไงรับมือยังไงบ้าง
มันเราไม่สามารถที่จะอธิบายได้ว่าจะรับมือยังไงดี
เออ
ทุกวันเป็นเป็นเป็นวันใหม่นะครับ
เออ
ใช่
ต้องลุ้นต้องลุ้นทุกวันไหมครับว่าแบบวันนี้เขาจะอารมณ์ยังไงนะ
และ
อยู่ให้รอดนะครับ อยู่ให้รอดใช่ครับเราต้องอยู่ให้รอด
ระระดับความวีนของเขานี่ถ้าเกิดให้เต็มสิบนี่เท่าไหร่
ภรรยาผมไม่เคยวีนผมเลยครับ
เออ
ภรรยาผม
เป็น
จริงอะ
อะไรเขามีตอนไหน
ผมไม่รู้สึกว่าเขาวีนผมเลยนะ
อ่าแล้วรู้สึกว่ายังไงรู้สึกยังไง
ผมชิน ผมชิน
ปกติ
ก็
หรือเป็นปกติเขาสวยแต่เราก็เป็นปกติ
เออ
ผมก็รู้สึกว่าน่ารักตลอดเวลา
เออ
ถึงแม้ว่าเขาวีนผมก็จะบอกเขาว่าเธอโมโหนะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แสดงว่ายังไงก็น่ารัก
เลือกเลือก
อยู่แล้วครับคบกันมาสิบสิบกว่าปีแล้วก็
เออ
ไม่ไม่เคยมองว่าเขาไม่สวย
เอ้ย
เออหรือนี่คือวิธีการรับมือเราหรือเปล่าเราเย็น
อันนี้ตอบแบบไม่มีสติแล้วนะ ไปเรื่อยแล้วนะ
เออไปเรื่อยๆเรา
ไม่หรอกแต่ยิ่งตอนที่เขาแบบว่าท้องผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยตอนตอนตอนที่เราทายเพศกันใช่ไหม
ค่ะ
ผมก็รู้เลยว่าน่าจะเป็นลูกสาวเพราะว่าเขาสวยขึ้นทุก
เ
เอ้
วัน
ย
ออ
คุณภรรยาได้ยินแล้ว คุณภรรยาได้ยินแล้ว
ชม ชมฉ่ำ
เออ
เออ
ชีเสิร์ฟ
คุณภรรยาได้ยินแล้วชื่นใจไหม คุณสามีชมว่าวีนยังไงก็น่ารักแล้วยังสวยขึ้นด้วย
สวย
ธรรมดาปะ
อ่าเราก็ไม่ถ่อมตัวเลย
เขาชมเราจนเราแบบว่ามั่นหน้าอยู่แล้วไงเขาชมตั้งแต่วันแรกที่คบบางทีตื่นมาน้ำไม่อาบฟันไม่แปรงโอ้โหสวยมากเลยอะ
อ่า อ่า อ๋อ
ไม่แล้วมันเป็นมันเป็นผลดีด้วยนะพี่แบบว่าเวลาลูกเราเห็นว่าเราชมภรรยาเราเขาเขาก็จะเขาจะ
ลูกก็ชมเรา
อ่
ทำตาม
ทุก
า
ใช่
คนฉีดเราตอนเนี้ย
อ่าเราก็เสิร์ฟไม่หยุดเลยเหมือนกัน
ปุ้มปุ้ยก็เลย
เราก็เสิร์ฟเลย
ปุ้มปุ้ยก็เลยไม่ต้องถ่อมตัวเลย
ไม่ต้องหอม
อืมอืม
แล้วปกติปุ้ย
อ่า
อ่าอ่า
ชมค่ะ เราจะชมเราจะ
ชมตอนไหนนะ
เราจะชมถ้าเราแบบว่าอยากอยากเสิร์ฟ
อยากเสิร์ฟอะไรท้อง
อยากเสิร์ฟอะไร
ครับคนนี้คนนี้น่าจะพอก่อนช่วงนี้ฮะใช่
ขยายความแล้ว
เออ
เพราะว่าท้องไวจัง
เออหรอ
ใช่
เนี่ย
เพราะ
เรา
ชีเสิร์ฟเพราะนั่นผมเนี่ยแหละชีเสิร์ฟ
อ่าเสิร์ฟเขา
เราจะไม่โซเราจะไม่ชมต่อหน้า เรากลัวเขาแบบว่าเหลิงอะไรอย่างนี้
อ่า
แต่สมมุติว่าแบบมีใครโพส TikTok แล้วเขาไปเล่นคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ย เราก็เห็นคนแบบเม้นเยอะเราก็รู้สึกว่าวาสนาปุ้มปุ้ยอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะไปแอบเม้น
อืม อ่า อ่า
อันนี้ ใกล้คลอดแล้วตอนนี้ตื่นเต้นไหม
รู้สึกว่าชิลกว่าท้องแรก ท้องแรกนี่เราจะต้องแบบโภชนาการต้องดี กินต้องดี ออกกำลังกาย มีการแบบว่า เออปรึกษาเออไปเที่ยวเพื่อพักผ่อนหย่อนใจ อันนี้ก็คือ <laughs> แล้วแต่อารมณ์เลย
ปล่อยฟรีเลย
ปล่อยฟรีปล่อยใจมากของ
ใช่ จะเป็น ใช่
ใส่น้องน้องแซนบูเขาว่ายังไงบ้างกับการแบบ baby
อุ้ยน้องรักรักไซอันนี่รักน้องมากเลยอะแบบว่าเขาจูบทุกวันแบ่งอาหารที่เขากินทุกวันแล้วก็แบบว่า
รักน้อง แบ่งอาหารทางสายสะดือ
ใช่แล้วก็แบบว่ากินน้ำยูสุอย่างเงี้ยเขาก็จะให้ให้น้องกินด้วย
เอาเห
แบ่งให้
ซึ่งแปลกมากแบบว่า
รอ
<laughs> ปกติ
เรามีวิธีเรามีวิธีกล่อม ก็คือสมมุติว่าเราไปอัลตราซาวด์ check up ความแข็งแรงเนี้ย
ค่ะ
กวินเขาก็จะถ่ายของเล่นออกมาจากทางช่องคลอด เราอยู่บนขาย่างก็จะถ่ายออกมาบอกว่าน้องเสิร์ฟให้อะเขาก็จะจำเขาก็จะจำแล้วว่าไปครั้งต่อไปจะต้องมีอะไรเสิร์ฟออกมา
อ่า
อะไรอย่างนี้เขาก็จะรักน้องคิดว่าน้องให้ของเล่น
เขาก็จะลุ้นตลอดเวลา
ใช่เนี่ยอย่างวันนี้มาสมิติเวชใช่ไหม
ใช่
ค่ะ
เขาก็พูดกับน้องว่า วันนี้อยากได้ monster truck สี blue นะ ใช่อยากให้น้องเสิร์ฟ
ใช่
เออแล้วมันจะต้องเสิร์ฟไหมคะ
เสิร์ฟครับ
ต้องเสิร์ฟ
เสิร์ฟต้องเสิร์ฟ
ต้องต้องต้องให้เขาจะได้มามีเอ่อเขาเรียกว่าปฏิสัมพันธ์กับน้องได้ดีก่อนที่จะออก
ใช่
เออ
มาอะไรอย่างเงี้ย
เอออะโอเค
อ่ะ
อะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณสมิติเวชแล้วก็ขอบคุณพี่ๆนะฮะ
โอ
โอเค
เค
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ insert กันนะคะ insert ค่ะ insert ค่ะ insert ค่ะ
insert แป๊บเดียวค่ะ ขอรูปด้วยพี่
เสิร์ฟสี่เสิร์ฟ
ชีเสิร์ฟ
เขาบอกหมดล้านไปแล้ว
อะสองสองของกล้องนี้หน่อยนะคะเขาวิ่งกล้องนี้นะหนึ่งสองหนึ่งสองโอเค
ก็เสร็จแล้วก็นี้นะจ๊ะหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ
หนึ่งสองสามโอเคค่ะ
กล้องกลางนะคะ